สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีวิธีทอสี่เขาสองเอื้อแบบทอซ้ำมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ไปชมกันเลยจ้า เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สามกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสี่ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่สองกับสามลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่หนึ่งกับสองลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ กลับดอกค่ะ เหลืออีกครึ่งดอก ชมต่อในคลิปที่สองเด้อค่ะ ค่อยจะครบดอก